สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเราอยู่นะครับ ผมพามาชมกล้วยไม้ป่าหายากอีกหนึ่งตัวเลยนะครับผมสำหรับสกุลกุหลาบนะ ที่กำลังออกดอก เอื้องกุหลาบอินทรจักรนะครับผม กุหลาบอินทรจักรเป็นกล้วยไม้ป่าแท้สกุลกุหลาบที่หายากนะครับ หายากมากเนาะกำลังออกดอกครับกำลังแทงช่อดอกนะ ค่อนข้างหายากมากๆนะครับผมกุหลาบอินทรจักรอันนี้ผมเอามาเกาะไว้ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว จะสังเกตได้ว่ารากเดินแล้วครับผม รากเขาเดินแล้วถ้าเป็นแบบนี้คือไม่ตายแล้วแน่นอนเนาะลักษณะทางกายภาพของเขาก็จะเป็นคล้ายๆกุหลาบทั่วไปเลย ใบจะเรียวนะครับ แบบนี้รากเดินหมดแล้วนะครับ ผมเอามาเกาะไว้ บางส่วนก็อาจจะมีเฉาตายบ้างเนาะเพราะแดดปีนี้แรงเหลือเกิน อันนี้ผมก็เอาเกาะไว้กับต้นมะม่วงนะครับผม อันนี้คือตายนะ แต่อันที่เป็นแบบนี้คือ <coughs> รอดนะครับ รอดนะครับผมรากเขาเดินหมดแล้วเนี่ยครับผมรากเดินหมดแล้วสังเกตได้ว่ารากเดิน ผมเอากาบมะพร้าวรองแล้วมัดติดเลยนะครับแบบนี้นะรากจะเดินหมดแล้ว จะไม่ตายแล้วนะครับ เดี๋ยวเอามาติดอีกก่อนแบบนี้เลยกำลังออกดอกนะครับ กุหลาบอินทรจักรเป็นกล้วยไม้ป่าแท้ที่หายากที่นักสะสมกล้วยไม้ควรสะสมนะครับ <coughs> ข้างบนก็จะเป็นสายคำปอนครับ สายคำปอนที่ออกดอกกอนี้ที่ผมถ่ายให้ดูในคลิปก่อนๆพอออกดอกเสร็จเขาก็จะเหี่ยวสกุลสายเนาะแล้วก็จะแตกยอดใหม่กอใหม่ขึ้นมา ข้างบนก็จะเป็นตัวเขาแกะบลูที่กำลังออกดอกนะครับเขาแกะบลูที่กำลังออกดอกเป็นงานไม้กอนะ รากเดินหมดแล้วเช่นกัน ข้างบนนี้ก็เป็นกุหลาบอินทรจักรที่กำลังออกดอกนะครับ อันนี้เป็นกอเลย งานเป็นกอตายยากครับผม ส่วนข้างบนนี้ก็เป็นเขาแกะนะ เขาแกะบลูกำลังออกดอกนะครับ เป็นงานกอเกาะไว้ดอกหอมครับผม ผมก็เกาะไว้รากเขาเดินหมดแล้วแหละ เกาะไว้กับต้นมะม่วงนะครับผมแบบนี้ สักประมาณปีหน้าน่าจะฟื้นฟูขึ้นมาสวย อันนี้กุหลาบอินทรจักรเป็นกิ่งผมก็มาเหน็บไว้เฉยๆนะครับผมเขาก็ไม่ตายรากเขาเดินแล้วนะครับนี่รากเดินนะ อันนี้ก็เป็นกอกุหลาบอินทรจักรนะฮะมีจำหน่ายนะครับผมกุหลาบอินทรจักรที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเราเนาะกิโลละ 1,200 บาทส่งฟรีนะครับผม ดอกก็จะเป็นประมาณนี้ ปีนี้ดอกยังไม่สวยมากเพราะไม้เข้ามากว่าเขาจะฟื้นตัวครับผมน่าจะเป็นปีหน้าที่จะออกมาสวยเพราะรากเขาเพิ่งเดินนะแบบนี้เลย ปีหน้าน่าจะสวยกว่านี้เนาะ นี่ครับกุหลาบอินทรจักรตรงนั้นก็เป็นเขาแกะ เขาแกะเหมือนกันรากเดินหมดแล้วรากเดินก็จะเป็นขาวๆอันนี้ก็เขาแกะบลูกำลังออกดอกนะครับอันนี้งานกอเดียวเลย ติดต้นไม้ มีจำหน่ายนะครับผมทั้งเขาแกะบลูกุหลาบอินทรจักรนะแบบนี้ เนี่ยอินทรจักร ดอกสวยเป็นเอกลักษณ์นะครับ หายากเนาะกุหลาบอินทรจักร 1,200 ครับกิโลนึง เขาแกะงานเป็นกอก็มีนะครับผมสอบถามเข้ามาได้มีจัดจำหน่ายตลอดนะ โทรมาสอบถามได้ อันนี้เป็นเอื้องสายคำปอน กำลังแตกยอดใหม่ครับเห็นไหมครับแบบนี้ เหมือนเป็นเอื้องใบไผ่ งานเป็นกอมาตายยากครับ ถ้าได้มาเป็นกอตายยาก เป็นไม้รากอากาศผมก็เกาะไว้ไม่ค่อยได้รดน้ำด้วย ให้เขากินอากาศแต่รากเขาเดินหมดแล้วเห็นไหมครับเนี่ยรากเดินมาหมดแล้ว ยังไงก็ไม่ตายแน่นอนแต่ก็ฤดูฝนนี้รอเขาฟื้นตัวขึ้นมาได้กินน้ำอิ่มก็คงน่าจะสวยอะครับนะ อันนี้ก็เขาแกะเขาแกะกำลังออกดอก เห็นไหม หนึ่งช่อสองช่อ ข้างบนก็มีออก 3-4 ช่อเนาะงานกอ ความพิเศษของงานกอนะครับผม <coughs> ข้างล่างนี่เป็นเขาแกะเขาแกะบลูตรงนี้ก็ออกดอก ผมเกาะไว้รวมๆกันครับผมนี่รากเดินแล้ว <coughs> ใครสนใจโทรมาสอบถามได้นะครับผมที่เบอร์ 0959418988 เนาะสำหรับกล้วยไม้ป่าทุกชนิดวันนี้พามาชมดอกกล้วยไม้ป่ากุหลาบอินทรจักร นะครับ เรื่องกุหลาบอินทรจักรกับเขาแกะ กับตัวอื่นๆนะสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ